สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องมด Channel มดมัด Channel แล้วก็สักต่อนำโชคนะคะ เจอกันคลิปนี้นะคะ มาในคลิปของพี่บิวนะคะท่านผู้ชม เลขพี่บิวเขาเต็มๆค่ะ ชุดไหน ชุดนี้เลยเดี๋ยวแปะให้ท่านผู้ชมนะคะ คลิปนี้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูอยู่นะคะ ชุดนี้เลขดังเลขอันค่ะพี่บิวให้มาสามสองสองสามเม็ดเดียวค่ะ อีนางก็ไปจัดน้ำพี่บิวไว้นะคะ ตัวอื่นซื้อร้อยคูณร้อย นะคะ ตัวนี้นะคะซื้อหาสิบบาทท่านผู้ชมถืออยู่นะคะ แต่ว่าถือว่าถึงทึนนะคะ เพราะว่าแบบซื้อน้อยแห้งนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าขันออกเก้าสามสองตัวที่พี่บิวจับคู่ให้สามตัวตรงนะจะได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าบ้านพอสามสามสองนะคะท่านผู้ชม อยู่บ้านใกล้ๆนี่ก็เจ้ากระถือกนะคะท่านผู้ชมถือรางวัลที่หนึ่งกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะเขามาแล้วนะคะน้องมดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มดแน่เนาะค่ะเนาะ
ซึ่งคนคนนั้นคือป้าผมเองนะครับ
เพื่อจะให้เจ้าจักบาท
อันเป็นญาติเป็นญาติญาติ บ่ดอกกับเพิ่นตือก็ดีใจนำเพิ่นแต่เฮาก็
เอา ค่ะ
อันนี้ล่ะเฮาบ่ได้ไปขอไปกอไปแกะอิหยังเพิ่นดอกเฮาก็ดีใจนำเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาก็ดีใจนำนะคะขอแสดง
ครับเพิ่นเพิ่นก็มีภาระใช้จ่ายหลายเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดธุรกิจน่ะนะ
ค่ะก็ดีใจนำนะคะเนาะยินดีด้วย
อัน
ใครถูก
โทร โทรหาลูกชายเพิ่นบอกว่าขอจักแสนหน่อยเด้ออ้ายว่าซั่นโอ้ยใช้หนี้จักสิพอบ่พอถูกใบเดียวหกล้าน
ถึงเท่าไรก็ดีเบิร์ดนะคะท่านผู้ชมนะคะน้องมนต์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เออ ครับ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ถูกด้วยนะคะส่วนคนที่บ่ถูกก็สู้กันไหมนะคะท่านผู้ชมแอน
ครับ
แอนไม่บนบอกว่าบายนี่ล่ะต่อไปนี้เธอไม่ต้องซื้อเราเธอเศร้าซื้อ
ไอ้บ่แม่นว่าบ่ให้ซื้อให้ซื้อได้ แต่ว่าอยู่ในงบเพราะว่า
อยู่ในงบประมาณ
เราก็มีภาระใช้จ่ายคือกัน่
ใช นะคะเพราะว่าแบบ
นะครับผม อืม
บนนะเธอจะสร้าง
เพราะว่าบ่ถูกมาก็ไม่เฮ็ดหน้าจั่งซี้
เอาท่านผู้ชมว่าเป็นโรคซึมเศร้าไหมแบบเลขบ่ถือมันบ่ได้อีหยังเด้ต่อให้ถือบ่ถือมันก็นิ่งๆมันก็ซื่อๆคล้ายๆกับว่า
เออ นิ่งๆเป็นหยังคือเฮ็ดหน้าบูดแท้
ไม่หมายถึงมันไม่มีความรู้สึกข้างในไง
เออ
มัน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 เฉยอะท่านผู้ชม
ต่อไปนี้ก็ซื้อได้ แต่ว่าซื้อให้น้อยลง มีงบให้ก็แค่สองพันคันซื้อเกินนั้นก็คือคืน แค่นั้นล่ะเออ
นะคะท่านผู้ชมคิดดูเอาเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็หลายอีหลีอะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ค่าใช้จ่ายมันหลายทั้งหลานน้อย
ทั้ง
ทั้งสิเฮ็ดเรือนอีกนะครับ
ทั้ง
ลูกสองคนที่ต้องดูแลนะครับผม มันก็ภาระใช้จ่ายหลายนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ล่ะทุกคนถามมาเป็นหยังมันคือขายครีมมันเป็นหยังมันคือขายของนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเหตุผลหลัก
ซึ่งตัวแอดมินนี่ก็เซาซื้อมาแล้วสองงวดนะครับก็เซาซื้อได้ถูกบ่ถูกก็บ่ได้อันนี้อิหยัง
ส่วนหมดบอกว่าสิเซาซื้อสองงวดนะคะท่านผู้ชมก็เฮ็ดบ่ได้
นะครับ อืม ผมก็ว่าผมสิเซาซื้อแล้ว ผมก็เซาซื้ออีหลีนะครับผม
อ่านะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อนี้พี่บิวปล่อยต่องวดบอกว่าสรุปไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สรุปไปเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่ให้ตัวเลขแล้วนะคะ
ผู้ใดมักก็ตามบ่มักก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ผมบ่ต้องไปซื้อหลายบ่ต้องไปทุ่มซื้อห้าบาทสิบบาทถูกมาก็ได้กำไรบ่ถูกมาเราก็ บ่เป็นหยังเฮาก็บ่ได้เสียหลายนะครับเสียร้อยสองร้อยจังซี่นะคันถูก่มาเฮาก็ได้ค่านมค่ากาแฟค่าหยังให้หลานนะครับผมสำหรับผู้ที่บ่มีอีหลีนี่เงินร้อยหนึ่งนี่ถือว่าหลายแฮงนะครับผม
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมก็อยากให้ใช้สติกันหลายๆนะครับบ่ได้ย่องให้ผู้ใดซื้อแล้วก็บ่ได้บังคับให้ผู้ใดซื้อตามนะครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งให้มันเป็นมวลคือจังเข้าเบิ่งหลังเนี่ยล่ะท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาค่ะเดี๋ยวมดจะพาท่านผู้ชมโทรหาพี่บิวนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าผู้ใดถือเลขแล้วก็ฝากอุดหนุนครีมมดเนเด้อเพราะว่า มดถือขาดทุน หลายหลักอยู่ค่ะท่านผู้ชมนะคะแต่สอดแอดมินคือสิบ่ให้เศร้าซื้อ
บ่อยากเว้าว่ะ
พออยากว่าว่านะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดสนใจแคลเซียมนะคะปวดแข้งปวดขานะคะปวดกระดูกนะคะก็สามารถสั่งจองได้นะคะ เนาะกระปุกละห้าร้อยห้าสิบมีหกสิบเม็ดนะคะท่านผู้ชมฝากอุดหนุนด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้มดด้วยเฮียนมดสิแล้วท่านผู้ชมพอมดซื้อเลขบ่ถืออยู่นี้นะคะหลังจากไหนเราก็ฝากท่านผู้ชมอุดหนุนในเด้อค่ะเด้อเอานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมนพาท่านผู้ชมโทรหาพี่บิวนำกันค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่บิว
เป็นไงคะ ถูกไหมคะ
โอ้ยมันจะบอกว่ามันถูกห้าสิบบาทเองตั้งแต่คลิปที่พี่บิวให้มาชุดนี้เลขอันน่ะสามสองสองสาม
อืมใช่ พี่อะถูกพี่ก็ถูกแสนพี่ถูกแสนพี่พี่ถูกสองแสน
ถูกเท่าไหร่
สองแสนถูกสองแสน
ถ้าถ้าถ้ามาเก้าสามสองแล้วก็ห้าสามสองชุดที่พี่บิวให้ตอนนั้นน่ะจะจะถูกจะถูกได้เยอะอยู่ แต่ว่าไอ้นี่มันถูกสามสองสองสามแบบ ห้าสิบบาท
อยู่บ้านผมมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอออยู่บ้านใกล้ๆกันอ่ะเขาถูกรางวัลที่หนึ่งบ้านแฟนอ่ะ
เป็นเป็นบ้านของผม
เป็นบ้านแฟนว่าแต่เขาถือ
เป็นป้าป้าผมเอง
มด
พี่อะเอะใจแล้วพี่พี่เอะใจแล้วนะว่ามันจะเบิ้ลหน้าพี่บอกเองฉันเอะใจเลยว่าจะเบิ้ลหน้าเปล่ามันจะเบิ้ลไหมเนี่ย
ค่ะใช่พี่บิวก็บอกมดอยู่ว่ามันจะเบิ้ลหน้า
พี่บิวลอตเตอรี่ผมอ่ะเก้าสองเก้าสามตัวข้างหน้าถูกแล้วแต่สามตัวข้างหลังอ่ะไม่ใช่สามสามสอง
<laughs> เสียดาย
สองใบสิบสองล้าน
พี่อะ พี่อะทำใจตายมันก็แหละแหม
อะไรนะคะ
เจ้า เจ้าส่งคืนมาสองเจ้านะไอ้เลขสามสองเนี่ยนะ
หรอ
อืม พี่ซื้อหมดเจ็ดเจ้านะ
เป็นเงิน
ได้แค่
เป็นเงินที่ซื้อหรือว่าเป็นเงินที่ถูกสองแสนเนี่ย
อืม ซื้อยอดเงินซื้อ
อ๋อไม่ไม่ไม่ถามหรอกว่าถูกเท่าไหร่
เอาเอาเอาหกสิบคูณสองแสนเลย
ไม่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 ถามหรอก
พี่บอกพี่เบอร์ทองพี่อ่ะได้ห้าใบแต่ว่ามันไม่ออกคำเราเก้าสามสองนะเบอร์ทองนี่ สามเลยเจ็ดเจ้านะ
ใช่เห็นอยู่ เอฟ ซี เขาในกลุ่มเขาก็บอกอยู่โอ้เสียดายเนาะชุดที่พี่บิวให้ไงเพราะว่าพี่บิวเต็งมาข้างบน ห้าหมื่นป่ะชุดนั้นน่ะห้าหมื่นห้าหมื่นหรือห้าแสนนี่แหละห้าหมื่นป่ะบินนั้นน่ะ
ตอนนั้นชุดนั้นอะเก่งเก่งห้าหมื่น
อ่าชุดนั้นอ่ะเก่งห้าหมื่น เห็น เอฟ ซีส่งมาอยู่
แต่ เอฟ ซี จน เอฟ ซี ลืมอ่ะเขาขนาดที่ทำสองที่ทำสองสูตรใช่ปะล่ะ ที่เขาจับที่คนนั้นเขาจับได้เก่งที่พี่ลงในกลุ่มกันอ่ะสามสามสองก็เก่ง
ค่ะ
พี่จะบอกแล้วว่าเลขแปดกับเลขสามคือตัวเดียวกันพี่ก็ลืมบอกนะ
ค่ะ เสียดายเนาะเกือบมันก็ถูกกับพี่บิวห้าสิบบาทไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าถูก เอ้า ไปเข้าไปดู เอ้า มีเงินเข้าห้า ห้าพัน เอ้า ถูกตัวไหนแล้วก็เลยไปไล่ดู เอ้า ถูกสามสองสองสาม ต้องเป็นเลขพี่บิวแน่ๆ เพราะว่าโค้งสุดท้ายพี่บิวก็ให้มดมาเก้าสามสองไง ชุดรองอ่ะ
ใช่
ใช่ ก็คือแบบ ถ้าใครที่ดูคลิป อ่า อ่า ชุดหนีเลขอันเลขกันน่ะ น่าจะได้กัน เก้าสามสอง สองสามสามสองล่าง เน้นเล่นบนล่างได้ พี่มดก็เขียนบอกอยู่
ผมตังหงิดตังหงิดอยู่สองสามวันแล้วไอ้เลขสามสองเนี่ย
มดจัดสองสองไปเยอะมากพี่บิว
พี่อ่ะ แหม พี่ตื่นมาบ่ายบ่ายสักบ่ายบ่ายสองแล้วนะจะไปแทงเจ้าเขาบอกว่าไม่รับแล้วค่ะ
แล้วเมื่อเช้าใช่ไหม
เจ้า
ไปหาเจ๊แดง เลขมีที่มาเจ๊แดงบอก มดเสื้อนะสามหกหนึ่งกับสามสอง เออสามหกหนึ่งมันจะซื้ออยู่แต่ว่าสามสองมันมามามันมาซื้อหรอก
อืม
บอกเจ๊เองอย่างนี้แหละเมื่อเช้า
แต่
เจ๊เจ๊เขาก็เลยได้หลายแสนไงเลขมีที่มา
อันนี้อันนี้อันนี้ ไอ้สองเก้าแปดที่พี่บอกไหมทำชุดแรกฝันเมื่อแรกเลยสูตรสูตรเนี้ยเข้ามันเข้าล่างไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ลืมแทงเหมือนกันนั่นแหละ
ค่ะ มันเราเรารอให้ไวเนาะเราก็เลยลืม
อืมใช่
ใช่ แต่ว่างวดนี้มันก็เห็นพี่บิวคำนวณแล้วไม่ใช่หรอ ทั้งสูตรดับสูตรอะไร
ใช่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 
สูตรดับคำนวณได้ยัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูก่อน
ส่งให้แล้ว
ส่งให้แล้ว ไวมาก มันยังไม่ทำอะไรเลย
แล้วก็ อันนี้คือพี่อันนี้สองสูตรที่พี่ทำให้สองสูตรที่มันที่มันเข้าสองตัวล่างสองตัวบนนะสามสองสองสูตรเทียบชนแล้วมันได้สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์ทางเดียว
แปดสี่ศูนย์หางเดียว พี่บิวอย่ามาพูดนะ อย่ามาพูดให้มดมีใจนะ คือแบบแปดสี่ศูนย์ว่าที่แล้วที่เขาบอกมันไว้นะ มดจัดไปเต็มห้าร้อยคูณห้าร้อย
จริงๆวันนี้ฟันทางเดียวนะฟันทางเดียวเลยแปดสี่ศูนย์เนี่ย
แปดสี่ศูนย์ฟันหางเดียว โอ้ค่ะพี่บิว
ใช่ แต่ว่าว่าว่าถ้าถ้าเป็นตัวร้องได้ไหมเป็นตัวร้องได้นะตัวหกสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ได้ตัวร้องได้
ลองหกสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์นะคะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าลองพี่ลองดูพี่ลองไล่ดูก็หนึ่งนะ อ่าที่ดับก็จะมีเจ็ดหกศูนย์ที่ดับแน่นอน เดี๋ยวดูเฉพาะดับเลขดับเฉพาะสูตรอย่างเดียวที่มันชนกับที่พี่ทำเนี่ยมันชนดับไหมเจ็ดหกศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ที่ดับ สองเก้าศูนย์ดับ เก้าสี่ศูนย์ดับ สองห้าศูนย์ดับ นั่น ไม่มีแล้วนะมดก็มีแค่นี้แล้วก็มีเก้าหนึ่งศูนย์ดับ
ค่ะ
แล้วก็อะไรละสี่แล้วก็สี่สี่ศูนย์ที่ดับ
ค่ะสี่สี่ศูนย์
เนี่ยสาม ให้สั่งหาเนี่ยแต่เน้นแปดเน้นแปดสี่ศูนย์ทางเดียวเนี่ย
เน้นแปดสี่ศูนย์หางเดียวปล่อยต่องวดเลยใช่ไหม
ใช่คือปล่อยแล้วก็คือสรุปเลยนะไม่ไม่ทำแล้วนะ
ไม่ไม่ จะรีบสรุปไปไหน หวยเพิ่งออกยังไม่ถึงสามชั่วโมงเลย
ที่สรุปให้เลยก็คือที่ไอ้สะที่ทำที่ ทำสองสูตรเทียบชนนั่นแหละสูตรเดียวกันใบเดียวเลย
ค่ะ เม็ดเดียวคือแปดสี่ศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวจัดไว้เลย ซื้อก่อนได้ก่อนรวยก่อนนะจ๊ะ เห็นไหมรอบที่แล้วอึกอักอึกอัก ตัวอื่นซื้อมาเป็นร้อยคูณร้อยหมด พอถึงสามสองสองสามห้าสิบคูณห้าสิบ เป็นไงล่ะ คือแบบ
พี่แทง
ถูกแบบไม่รู้ตัวด้วย
เนี่ย เนี่ยที่แทงสามสองอ่ะตั้งแต่วันที่พี่บอกว่าเลขที่ทำเลขเลขอันนั่นแหละของวันนั้นเลยนะสามสองนั่นแหละ
ค่ะ
อืมแล้วมดนี้นะ หลักหน่วยนะได้เลขคู่นะ
ว่า อะไร
ซื้อเลขนะ
อัดถ่ายงานอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อันเดียวมันสิออกแล้วนี่
เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวถ่ายงานอยู่
ซื้อมาสามสอง
เออ เดี๋ยวถ่ายงานอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน โอเคค่ะ พี่บิวก็คือตัดเล่นก็ตัดเล่นยังไง ตัดเล่นสี่ศูนย์เม็ดเดียวเหรอ หรือว่าแปดสี่ด้วย
อ่า ตัดเล่นเหรอก็จะมี สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์แปดศูนย์อันนั้นแหละ
สี่ศูนย์กับแปดศูนย์ สี่แปดเอาไหม
สี่แปดไม่เอา
สี่แปดไม่เอาใช่ไหม โอเค ก็คือสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์แปดแปดศูนย์ แค่นี้เนาะ
แล้วแล้วแต่นี้ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะชอบจะชอบหรือไม่ชอบถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ตัดก็ลองก็ตัดตัดมาเล่นก็ได้แปดสี่อ่ะ
ค่ะ ถ้าชอบก็ตัดเองเนาะ
ได้เพราะว่าอันนี้พี่พี่ฝันพี่ฝันสี่ศูนย์แน่ๆพี่ฝันสี่ศูนย์ละ ส่วนตัวชอบสี่ศูนย์แน่นอนวันนี้
อะไรล่ะแม่ ฮะ
เลขหยัง
เลขไทยนี่แหละเม็ดเดียวรัฐบาลงวดต่อไปซื้อต่อเลยไหม
โอ้ยมันเป็นเลขหุ้นเนาะ
บอ โอเคค่ะ พี่บิว เดี๋ยวทำธุระให้ยายก่อนนะ ขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะ
อืม
อย่าลืมนะยายแปดสี่ศูนย์ยาย
จ้า <laughs> ซื้อนำอยู่ดอก
<laughs> บายบายครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะพี่บิวขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมพี่บิวปล่อยต่องวดแล้วนะพี่บิวบอกว่าเม็ดเดียวสรุปเพราะว่า
นี่สามหนึ่งเด้อ
เพราะว่าพี่บิวบอกว่า
สามสองเด้อเอาไม่เหมือนตู้
ตัวเลขอ่ะ พี่บิวจะบ่ลงคลิปให้จะบ่ลงในกลุ่มให้ที่จริงเว้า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 ก่อนหวยออกแล้วนะคะนี่นะ วันนี้ เขานะคะท่านผู้ชมเขาตัวแรก เขาตรง เข้าชุดตรงที่พี่บิว เฮ็ดให้นะคะท่านผู้ชมนี้ชุดนี้เลขดังเลขอันนะคะสามสองสองสามเดี๋ยวหมดแปะให้ท่านผู้ชมมึงเล่นบนล่างได้นะคะ พี่บิวกับย้ำอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไปให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่ามื้อนี้กะ แปดสี่ศูนย์นะคะ ให้ต่องวดไปเลยนะคะ รองคือหกสี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์นะคะ แต่ว่าพี่บิวให้ตัดเล่นแค่สี่ศูนย์ แปดศูนย์นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าค่ะผู้ใดมักสี่แปด แปดสี่ก็ตัดได้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมนต์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ